โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะ วันนี้ผมจะพามารับทรงผมใหม่อีกทรงผมหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ทรงผมใหม่รอบนี้ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ก็เลย ก็เลยใช้ตัวละครผู้ชายนะครับ วิธีการรับก็คือหันมาจากทางนี้ก็เข้าไปตรงนู้นเลยนะครับ หรือถ้าใครจำทางไม่ได้ก็ดูแมปก็ได้นะ มันจะมีตัวละครเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินตามแมปแล้วก็ดูตัวละครเราวิ่งไปก็ได้นะฮะ โอเคก็คือที่นี่นะครับ เอาล่ะวิธีการรับคือเราจะต้องเข้าไปเล่นมินิเกมในนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการฆ่าก้อนเมฆนะครับ ฆ่าก้อนเมฆให้ได้นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ นี่ไงนะฮะ ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เราฆ่าก้อนเมฆนะฮะ เราก็จะได้ทรงผมมาแล้วเรียบร้อย โอเค นี่นะครับ เป็นไง ผู้ชายก็ใส่ได้เห็นไหม เท่ชะมัดแอฟโฟรมาเลยนะฮะ <laughs> เย้